ปะปะปะปาเลสซี่คืนนี้มีนัดโชปิโชหอยโชมอยโชหี เฮ้ยแบนไอ้แพสเลตไอ้ด้วงหีแตดอันติลบเกาะแตดหีหน่อยเว้ยถ้าไม่แบนมันถ้าเรามีคนเล่นก็ ไม่ต้องแบนแต่ถ้าฝั่งเราไม่เล่นก็แบนเลยแรมเพจด้วย แล้วก็ไอ้เดดลิฟอีกแบนแม่งเลย เฮ้ยด้วงหลุดแบนว่ะมีใครเล่นไหมอ่ะโคนอสโดนแบนเดี๋ยวนะเดดลิฟไม่โดนแบน
Choose wisely.
เฮ้ยผมจะเล่นสวิตเบดอ่ะมีใครเอาไอ้กบโอบิวอกพิกมาเล่นคู่คอมโบกับผมได้ไหมไอ้กบโอบิวอกพิกอันติปักเสาหีแตดเอาป้อมอ่ะเดี๋ยวกูจะเล่นสวิตเบดแตดหีให้
Rampage.
กูไม่เล่นซามูไรเซนเงินมานานแล้วกูอยากเล่นซามูไรเซนเงินด้วยวิถีแห่งเซนเงิน โอ้โหไอสัตว์ 4,500 เย็ดแม่กูไม่เล่นละ กูไปเล่นเวนเจอร์แฮกดีกว่า แพงจังวะร่างซามูไรผู้หญิงอะเฮ้ยนมเป็นเต้าเลย
มันเป็นเฮียนะ
Gauntlet.
เลยเนี่ย
Armadan. Choose wisely.
หรือกูจะเล่นเวนเจอร์แฮกดีวะ
เดี๋ยวจะเล่นทวิตเบสไหม
ฮะ สวิตเบดกูไม่เล่นแล้วมันไม่มีร่างซามูไรผู้หญิงกูจะเล่นสวิตเบดแต่ร่างซามูไรผู้หญิงกูไม่ได้ซื้อไว้มันขายตั้ง 4,500 กูเลยไม่ซื้อแล้วกูเลยไม่เล่นละ กูเล่น Dark Lady หรือไม่ก็ เวนเจอร์แฮกซับเวนเจอร์แฮกซับดีกว่า
เลือกดิ
The Dark Lady.
แพงชิบหายเลยเฮียขายตั้ง 4,500 อวตารซามูไรผู้หญิงอะ
Ravenor.
ขาย 4,500 เหรียญทอง 480 โอ้โหเก็บตาเหลือกเลย Dark Lady แลลี่และดาร์คเคนมาสเตอร์
Ra.
คิงเขา เวนเจอร์แฮกซับเวนเจอร์แฮกซับ
เฮียมันเยอะวันพีดีที่ผ่าน
เฮ้ยฝั่งเราต้องเอาตัวแท้งมาแล้วว่ะเอาเป็นไอ้ด้วงไงไอ้ด้วงลบเกาะไอ้ด้วงแพสเลตอะแลลี่แฮมเมอร์งั้นน่ะลีจินแนงั้นน่ะ
Voodoo Jester.
ลีจินแน เดวเลอร์เดดลิฟ ลีจินแนเดวเลอร์เลดลิฟไอหมาวอร์เบดโยโย่แม็กมัดมาริเคนกาลิเกเตอร์แฮมเมอร์แลลี่แพนด้ามอเนียน
Predator. Corrupted Disciple.
เรียบร้อยกูโดนดูด damage แน่นอนมันมีคอร์รัปชันรีไซเคิลฝั่งเราน่าจะสเก็ตขี้แล้วล่ะตัวแท้ง4ตัวเราจะไหวไหมวะเรามีตัวแท้งแค่2ตัวเองอะ
Let's get it on.
I know I look good. It'll all be over soon.
Mayday Star Command Mayday Star Command ทราบแล้วเปลี่ยน
With beauty and blades.
เดี๋ยวผมไปบนเปลี่ยน
Who needs to be taken care of? Silence the fools!
กูจะทันได้เลทไหมวะ ฝั่งนู้นแม่งตัวแท้ง4ตัวด้วย
Don't be fooled by a pretty face.
ฟิน มึงต้องออกไอเนี่ย ฟินมึงต้องออก burn mana เอาไว้ burn mana อามาดอนน่ะ มึงต้องออก Hyper Cloud Nullstone Wind Walk แล้วก็ burn mana กับแยกล่างอ่ะ ไอดาบ Nullfire Blade burn mana เอาไว้ burn mana อามาดอนอ่ะ ถ้าอามาดอนไม่มี mana มันก็สลัดขนตูดทองคำไม่ได้ ส่วนไอ้วูดูแจสเตอร์มึงจะต้องออกเสกเป็ดหรือเรียกว่าเฮกอ่ะ มึงต้องออกเสกเป็ด มึงต้องเสกอามาดอนเป็นเป็ด อามาดอนจะเดินสลัดขนตูดทองคำท่าแรกถมน้ำลายรถหี เราต้องมีเสกเป็ดหนึ่งคนจะวูดูจะต้องรับหน้าที่ออกเสกเป็ด ส่วนฟินจะต้อง burn mana มันออก Nullfire Blade burn mana มันเข้าใจไหม ฟังที่พูดอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไอสัตว์จะทำแบบนั้น
As the darkness wishes. Who needs to be taken care of? Don't be fooled by a pretty face. With beauty and blades. As the darkness wishes. Do you think you can handle me?
ดูเพื่อนรอ
I have better things to do.
เฮ้ย ไข่ดำทำยังไงวะ
With beauty and blades.
ไม่โดนแดดแต่ไข่ดำอย่างเงี้ย มันทำไงถึงมันจะขาววะ มันต้องใช้ครีมอะไรวะทาแล้วไข่ขาวควยขาวเงี้ย
As the darkness wishes. With beauty and blades.
โอ้ดูมาช้าที่ตายแล้ว
Do you think you can handle me? <laughs> So weak! Oh, poor babe.
เฮียพีเดตายด้วยมั้ยนะ
With beauty and blades.
Do you think you can handle me?
ได้ด้วย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะ
ไม่มีมานะ
I have better things to do. Do you think you can handle me?
เอา
I have better things to do.
ได้ไปแล้ว
Do you think you can handle me?
สรุปทิ้งให้กูอยู่บนคนเดียวเหรอวะเนี่ย
As the darkness wishes.
ผมไม่มีมานะเฮ้ย
It'll all be over soon. Through the darkness, I come. Silence the fools! I have better things to do. It'll all be over soon. With beauty and blades. As the darkness wishes. With beauty and blades. As the darkness wishes.
ควิดมันกูไม่มีโอ้ยกูไม่มี
Through the darkness, I come. It'll all be over soon.
อืม ตามมา
Do you think you can handle me? As the darkness wishes. It'll all be over soon.
โดด เนี่ย
Do you think you can handle me? It'll all be over soon.
ไม่มีมานานะเฮ้ย
I will paint the ground with their blood.
เฮ้ยกูไม่มีมานา เฮ้ย
The darkness wishes.
โอ้ ไอ้เหี้ย
It'll all be over soon.
กูก็บอกอยู่กูไม่มีมานาไม่มีมานาจะช่วยยังไงข
I have better things to do.
วิดแล้วหนีดิ
It'll all be over soon.
เอาอีกแล้วมันขวิดเขาอีกแล้วเอาตามหน่อยตามเฮ้ยบูดูตามหน่อย
As the darkness wishes.
เฮ้ยแรมเพจมึงเล่นอะไรของมึงวะ
I will paint the ground with their blood. With beauty and blades.
ท้อแท้เลยกูเล่นผิดเล่นแบบนี้
เออ ไอ้เหี้ยล็อกไปอะไรอย่างงั้นวะน่ะมึงไม่ดูมันไม่ดูเพื่อนไม่ดู
As the darkness wishes. With beauty and blades.
โอ้ แพ้แน่เลยเหี้ยห้องนี้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
It'll all be over soon. With beauty and blades.
ไอ้กูดูมา อยู่กับผมดีกว่า
Silence the fools!
ไปดาวแค่นี้ก่อน
เสียเวลาไอ้เหี้ย
As the darkness wishes.
รีบเก็บเวลก่อนบูดูทำไมเวล มึงน้อยอย่างนั้น
I have better things to do.
วะน่ะ มึงมาอยู่บนกับกูจะมาบูดู
น้อยก็เปล่าประโยชน์
Do you think you can handle me?
As the dark.
Illusion.
ตู้ทำไมเลมเพจแม่งวิ่งชนแจกอย่างเดียว
ใจเย็นชนะ
With beauty and blade.
เลยสุดตีน มาก
เออ
ทีแม่งไม่หกอะ
As the darkness wishes. Do you think you can handle me?
มันมีลบบล็อกแล้วเยี่ยมจะล็อกทำไม
Through the darkness, I come.
หยุด
<laughs>
It'll all be over.
ดูมึงเป็นคนจังหวัดไหนวะมึงพูดไม่ค่อยชัดเลยวะไอ้เหี้ยมึงชอบสำเนียงมึงวะ
With beauty and blades.
บุรี โอ้โหไม่ เห็นมันมีเกิ
Think you can handle me?
ด
เฮ้ยทำไมแรมเพจมึงเล่นอย่างนั้นวะน่ะ
แล้วมันไอ้เหี้ยส่งแบนแม่ง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วแบบ นี้
I have better things to do.
ช่ว ยกันส่งช่วยกันส่งเดี๋ยวก็เอาลงกลุ่มด้วย ไปเหอะคนแบบนี้
It'll all be over soon.
มันก็ดีเฮียแต่ถอยบ้างก็ได้
แจกไปเลยมึงเล่นให้เต็มที่ไอ้สัตว์
เอาแล้วเหรอ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ไม่รอมาดอน วะ
I have better things to do.
เอาดอนนะเอามาดอน
It'll all be over soon. With beauty and blades. <laughs> So
<laughs> ไม่ได้แดกกูไม่
Do you think you can handle me?
รู้จัก ตบกูยังลูก
As the dark.
ถอยผมไม่มีเลือดแล้ว
With beauty and blades. Do you think you can handle me? As the darkness wishes.
โอ้
Beauty and blades.
ทรมานจัง
Oh, poor baby.
ทุย บ้ากูนึกว่า เจ๋ง
It'll all be over soon. Are you blind? I need more time. I have better things to do.
เราใหญ่เฮีย
บนหายหมดบนหายหมด
จิตใจมันทำด้วยเหรอ
I will paint the ground with their blood. With beauty and blades. Do you think you can handle me?
มันเป็น ควายจะขวิดอย่างเดียว
With beauty and blades.
Double damage.
It'll all be over soon. I have better things to do.
ใส่ ธรรมะมา
ใส่ตามมา
It'll all be over soon.
ให้มันล็อกบนแล้วว่ะ
With beauty and blades.
ให้ดัมเพจล็อกบนแล้วว่ะ
แต่มันล็อกมันก็ติ๊กบอก ตลอดนะเราก็น่าจะเล่น
Do you think you can handle me? I have better things to do. Through the darkness, I come. Oh, poor baby.
Do you think you can handle me?
ช่วยด้วย
So weak.
บนหายหมดบนหายหมด
ตั้งมาเพียบเลยกูสู้ไอ้กระเล็ดไม่ได้
จะเอา มันล็อกไปแล้วล็อกไปล่างแล้วเดี๋ยวจะเอาป้อมบนให้
ศัตรูหายไป
I have better things to do.
แรมเพจกูขอให้มึงเล่นดีๆหน่อยได้ไหม
With beauty and blade.
แรมเพจมึงเล่นดีๆหน่อยได้ไหมกูขอล่ะ
เออเล่นดี
แรมเพจเดี๋ยวกูจะพูดกับมึงดีๆ
Do you think you can handle me?
เลย บนมาหนึ่งบนมาหนึ่ง
As the darkness wishes.
อีกทีนึง
It'll all be over soon.
มันก็เล่นดี มันก็ล็อกมันก็ตี
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เล่นดีอยู่
Think you can handle me?
แต่แค่ว่าเราอะไม่เข้าใจมันเรา damage เราไม่พอเล่น
It'll all be over. I'll be with you.
เพราะมันเป็นต้นเกมไง
โอ้ย บนโดนว่ะโดนแก๊งว่ะลาเข้าข้างหลัง
เดี๋ยวผมโดดกันเลดเอาป่ะสาบมันไหม
Regeneration.
เอาดิ เออสวย อุ้ย
If these blades will, we do great things. I love my line of work. With beauty and blades.
ไอ้เพจล็อกแล้วไอ้นี่ได้นะ ไอ้เอาตอนอ่ะ
มันป้อมกลางมันระเบิดไปแล้วเหรอวะเนี่ย
เอามาด้านไหนเลย มาด้านน่ะ
It'll all be over soon.
มันได้ฟังวะเนี่ย
Oh, poor baby. <laughs> So weak.
ชิบหายแล้ว
With beauty and blade.
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ยากว่ะ
I have better things to do.
บนยังเป็นไอคอร์รัปเต็ดเหมือนเดิม
As the darkness wishes.
ข้างล่างสามตัว
I have better things to do.
กำลังไปช่วยแล้ว
With beauty and blade.
ช่วย เฮีย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ขอกำลังเสริมหน่อย
I have better things to do.
ปิ้นไปไหน โอ้โหทิ้งกูเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
It'll all be over.
ฟินนายเป็นคนใต้เหรอฟิน
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
As the darkness wishes.
ไปคนไหนก็ได้เฮียช่วยกู
I will
เฮ้ย
ก่อน
paint the ground with their
ป้อมไอ้ เขียวโดนซ้ำ
โอ้เร็วหน่อย
blood.
เขาแล้ว
อ๋อฮะ สันหน่อย
I have better things to do.
ไอ้ถอยถ้าไม่ได้ก็ถอย โอ้โหมันว่า
Think you can handle me? I have better things to do.
เข้าปะทะตรงนี้
ไป
Do you think you can handle me?
แรมเพจมึงอยากล็อกไหมตัวบนเนี่ยกูหมั่นไส้มันมากเลยมึงล็อกมาได้ไหม
As the darkness wishes.
เอาไอ้เนี่ยไอ้คอร์รัปเต็ดเนี่ยควิดแม่งเลย
Double damage.
Silence the fools!
Serial killer. Double tap.
With beauty and blades.
It'll all be over soon. <laughs> So weak. I have better things to do. Do you think you can handle me? As the darkness wishes. Oh, poor baby. It'll all be over soon.
อืม
Silence the fools! Don't be fooled by a pretty face.
บนหายหมดเลยว่ะ
So weak!
ไม่ร้องเหี่ยว
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบ
As the darkness.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบ อุบ้า
I'll be with
นี่ขจัดไปสามแล้วเห
in the
เด็กๆไป
รอ
darkness.
น้อง
ฮะนี่บ้าหรือเปล่า
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Beauty and blade.
ฮะทุยบ้ากูนึกว่าเจ๋ง
I have better things to do.
ไอ้คอร์รัปเต็ดมันไม่ยอมไปจากรูนบนเลนบนเลยว่ะผมจะเอาป้อมบนให้แต่ว่าคอร์รัปเต็ดมันขวาง
มาหากูแล้วเนี่ย
With these blades will, we do great things. Oh, poor baby.
จะดูแล้ว
I know I look good. Do you think you can handle me?
บนหายหมดเลยไอ้คอร์รัปเต็ดมันหายไปไหนไม่รู้
Silence the fools!
แม่มันอยู่กับนี่ไงมันด้วย damage กูแล้วมีวิน
เอาป้อมบนให้อยู่เอาป้อมบนให้อยู่
ช่วยกูก่อนดิพวกตัง
I have better things to do.
แม่มันจังหอมฉุย
With beauty and blades, through the darkness,
เฮีย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
come.
มันบนไม่มีแล้ว
Oh, poor baby.
เอาป้อมบนให้อยู่
เออ
As
ตามต่อ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
darkness wishes. I
เกือบไปเฮีย
paint the ground with their blood. With beauty and blades. <laughs> So weak! I will paint the ground with their blood.
บนไม่มีใครเลย ว่ะ
As the darkness wishes.
โดนแล้ว
<laughs> So weak.
ตาย
พี่บอกตรงๆ
ตีป้อมเลยตีป้อม
Silence the fools.
นี่มันทางของพี่ชัดๆเฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้วป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
Through the darkness, I come.
ได้ป้อมบนคืนแล้ว
เอ๊ะรอได้แล้ว
Do you think you can handle me?
เดี๋ยว กูดันยาวเลยกันพวกมันอยู่ล่างหมดใช่ไหมกูดันยาวเลย
As the darkness wishes.
มันอยู่ล่างหมดไหม
With beauty and blades.
ใช่ใช่ห้า
เดี๋ยวเอาอีกป้อมหนึ่งเลย
As the darkness wishes.
โอ้แล้วมานาบ้าน
Do you think you can handle me?
น่าสกิลเลย มันจะหนีไงมันไปแล้ว
As the darkness wishes.
มาแล้วว่ะบนมาแล้ว
มันมีวะ
With beauty and blades.
เอาเฮียฟีดโดนไอ้เฮีย
As the darkness.
โอ้ยผมโดนไซตามะใช้มือดึงว่ะ
It'll all be over soon.
ไซตามะแม่งใช้มือดึง
Do you think you can handle me?
จะรอดไหมวะ เนี่ย เฮียมานาไม่พออีก
As the darkness wishes. With beauty and blades.
เฮ้ยไซตา มะไอ้สัส
Do you think you can handle me? As the darkness wishes.
Legendary.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
Who needs to be taken care of?
ได้กู
ตอนนี้มันเกิด
With beauty and blades.
ไม่เดี๋ยวมันออกมา ก็เดี๋ยวมันออก
It'll all
เอ้ยเดี๋ยวผมไปดันล่างให้
กล้าเข้าไปล่ะกูไ
soon.
ม่กล้า <laughs> กูเดือด
I know I look good. I have better things to do. Don't be fooled by a pretty face.
เดี๋ยวผมดันล่าง ส่วนขึ้นไปให้
It'll all be over soon.
ไป นี่กระตุกว่ะ
With beauty and blades. Oh, poor baby.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
I have better things to do.
คอร์รัปเต็ดเลทเกิดโคตรน่ากลัวมันดูด damage ได้ตัวเฮีย น่ะ
Do you think you can handle me?
กำลังเอาป้อมล่างให้อยู่
จะสู้กูได้ไงวะ
I will paint the ground with their blood.
กูจะถูก พีเดยังวะ อ้าว
พีเตอร์โดนมันดูด damage มันออกดาบเขียวมา
I have better things to do.
พีเตอร์ก็ตีมันไม่เข้าแล้วเนี่ยไอ้การเลทจะมาเล่นกูหรือเปล่าเนี่ยกูเอาป้อมล่างให้อยู่เนี่ยมันไม่เห็นสนใจกูเลย
อ้าว
หัวงูทะลวงฟัน
It'll all be over soon.
คันเลย
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
With beauty and blades.
ได้แล้ว
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
It'll all be over soon.
ระเบิดถังขี้ป้อมล่างนะจ๊ะ
With beauty and blades. As the darkness wishes.
กูคิดไว้อยู่แล้ว แทงมันเยอะไอ้เหี้ยไม่น่า
Do you think you can handle me?
เล่นพีเดใช่ไหม
ทำไมว่าแท้งมันเยอะแล้วมันเสียเปรียบเหรอ
ดู ไม่ใช่ถ้าพีเดอะอันตินะถ้ายิ่ง
ไม่พีเดมันตีแท้งน่ะ
Darkness wish.
ตีตัวแทงตัวกะมันยิ่งตีโตแล้วตีเข้าใจปะ
อะไรนะ
เอาง่ายๆตัวสเต็งอ่ะมันตีตัวสเต็งน่ะพีเด
มันตีแรงๆเลย พีดิเตอร์
It'll all be over soon.
ยิ่งฝั่งตรงข้ามยิ่งถึกเลือดยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหม
มันสู้ไม่ได้หรอก ใช่
ใช่ใช่เนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆถ้าบัดดอนมีหัวใจออกหัวใจคนละดวงอ่ะพีเดตีตายสบายเลยขอแค่มันมี
As the darkness wishes.
berserk อันเดียวมันก็เอาลงนะ
I love my line of work.
ตีโคตรแรง
ทำไมเป็นงั้นว่ามันเกี่ยวกับอันติเหรอ
I will paint the ground with their blood.
ใช่ ใช่
เอ้ยผมถามเลยดิวูดูทำไมนายพูดสำเนียงเป็นงั้นวะ
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
With beauty and blade.
ผมก็ว่าผมพูดปกตินะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
วูดูเป็นคนจังหวัดไหนอะ
As the darkness wishes.
ยะลาครับผม
อะไรนะ
คนตายคนตาย
อ๋อกูว่าแล้วสำเนียงแม่งมันเหมือนคนใต้อ่ะ
As the
เออยะลาผมก็ว่าอยู่ทำไม
มึงบูลลี่เหรอมึงบูลลี่เหรอ
เปล่าไม่ใช่ก็ว่าทำไมมันพูดอย่างนั้นนึกว่ามันไม่ใช่คนไทย นึกว่าแบบเป็น กัมพูชาเป็นพม่าก็มันพูดไทยไม่ชัดอ่ะ ผมก็จะถามไม่เฉยอ๋อเป็นคนใต้ก็เออจบก็สำเนียงใต้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่
ไอ้อะ
โอ้โหบูลลี่ว่ะ
ว่าอะไร
Do you think you
เอ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นก็เออก็คนไทยนั่นแหละแต่ทีเนี้ยมึงพูดไม่ชัดอ่ะกูก็ว่าทำไมมันพูดไม่ค่อยชัดวะ กูก็ถามเออ
ไอ้ลิงจ๋อ
I have better things to do.
เอ็งอย่ามาทำซ่า
ไหนไหนลองพูดเป็นภาษาใต้ดิ
The darkness wishes.
ไหนลองเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยลองพูดเป็นภาษาใต้ดิอย่างเช่นว่า
With beauty and blades.
ไป ไปอห้าล่างแล้วระเบิดป้อมล่างลองพูดเป็นภาษาใต้ดิ
As the darkness
เราฟังอยู่
ไม่เป็น
มันก็พูดเหมือนกันนั่นแหละ
อ้าว
พี่เดพูดให้ฟังนี่
It'll all be over soon.
ไม่เป็นกูไม่ใช่คนใต้เฮ้
As the darkness wishes.
มึงอะสำเนียงไปแล้ว
อห้าปะเอาป้อมปะเดี๋ยวโคตร พ่อโคตรแม่เลดขึ้นมาปะรีบเอาอห้าป้อมเหรอปะ
It'll all be over soon. Do you think you can handle me?
เดี๋ยวมันมีเลวานอร์ด้วยปะ
ไม่ หรอกไอ้เหี้ยดอนตัวกลาง
อห้ามาดิ
Do.
โผล่
มาดิอห้ารีบขึ้นบาแหลกปะเอาบาแหลกให้แตกเราเอาคองมาแล้วนี่เรามีคองอะปะบาแหลกบาแหลกอย่าแพ้นะ
I have better things.
โอ้กูปวดหัวว่ะเฮ้ยแรมเพจเฮ้ยใจเย็นก่อนเฮ้ยเพื่อนตามไม่ทันมึงไปไหนวะน่ะ
It'll all be over soon.
รอในบ้าน
คือเถื่อนแท้
Do you think you can handle me?
ปิดได้ป่ะอันติได้ป่ะ
อันติใครอ่ะ
อันติน่ะปิดแมปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอคลิปดันขึ้นไปก่อน
กูไม่รอแล้วนะ
I'll be with you in the darkness.
ปิดแล้วพวกมันตาบอดเอาไม่ดันต่อ
Darkness, I come.
ไม่มีคีปไม่มีคีป
ไอเอาป้อมมันให้ระเบิดก่อนฟินต่อไปเรื่อยมึงยิงเกินระยะหีแตกของป้อมอ่ะมึงแตกหีป้อมได้อ่ะ
It'll all be over soon.
I have better things to do. Oh, poor
มานากูหมดว่ะ
มันตีไอ้เหี้ย มันตีอู้
It'll all be over.
เอาป้อมให้แตกป้อมให้แตกเรียกว่าน้องหีแตกมา
I have better things to do.
เอามันลาหีแตกมาถ้าลาโดนยิงมานาหมดมันจะเกิดใหม่ได้ไหม
ได้แต่เลือดน้อย
อ้าวถ้าลามันโดนนูไฟเบดยิงจนไม่เหลือมานา
ไม่เกี่ยว
The ground with their blood.
มันเกิดได้
ถ้ามันโดนนูไฟ
แต่เลือดมันก็น้อยตามอ่ะ
ไม่ใช่แบบมันโดนยิงแบบไม่เหลือมานาเลยอ่ะมันก็เกิดใช่ไหม
ใช่
มันก็เกิดแต่เลือดมันน้อย
มันก็เกิดแต่มันน้อย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันเป็นที่สงสัยจังวะเฮ้ย
ไม่เมื่อก่อนน่ะถ้ามีฝั่งตรงข้ามเอาลามาฝั่งผมมันจะเอาฝั่งเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะฝั่งตรงข้ามมีลาอย่างเงี้ยฝั่งเราเอาเมดเบนมาตีมานาหมดปุ๊บมันไม่เกิดนะ
It'll all be over.
เกิด
ไม่เกิดลามันไม่เกิดเลยถ้าโดนมานาไม่เหลือ เมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะ
เกิดไม่มียุคที่ไม่เกิด
With beauty and blade.
เกิด
เออแต่เลือดมันน้อย
กูเนี่ยชอบเล่นดาเกิด
As the darkness wishes.
มึงอย่าเถียงดิ
I have better things
เฮ้ยมันล็อกไปแล้วมันล็อกใครวะเนี่
บอก
เกิดไปมึงเราแยะ
ยเฮ้ย เฮ้ย มันล็อกไปแล้วเว้ย
soon. Through the darkness, I come.
เฮียมันจะไปขวิดเครื่องเดียวเลย
ชอบเลยปฏิเพจ
Silence the fools!
เออ
คือเถื่อนแท้
ไม่มีเกิดอ่ะเฮ้ยดาวอ่ะ
I have better things to do. It'll all be over soon. With beauty and blades. Do you think you can handle me? It'll all be over
ปะปะปะปาเลซี่คืนนี้มีนัดโชปิโชหอยโชมอยโชหี
soon. As the darkness wishes.
เอาดิลากมันลงมาดิ เอาแล้วเพจมึง หยุดควายทำไมอะ
It'll all be over soon.
ลุยเลยทุยลูกพ่อขวิดมันแล้วลากมันลงมา
As the darkness wishes.
กูไปหาสร้างกองทัพคีปกกนอยก่อน
I know I look good.
กูแอบไประเบิดถังขี้ป้อมบนได้อยู่นะเว้ย
With beauty and blades. Through the darkness, I come. Do you think you can handle me?
ร้อยแรงใต้อย่างแรง
I will paint the ground with their blood. Silence the fools! It'll all be over soon.
เอาป้อมบนที่เพื่อนมันอยู่กลางกันหมด
With beauty and blades.
Do you think you can handle me? Through the darkness,
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
I'll come. I love my line of work, as the darkness
นี่ ฟินิ
กูระเบิดทางขี้ป้อมบนให้อยู่
wishes.
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ยมันบอกมีคลิปแม่เรวานอร์หลุดบ้างไหม
ออกจากศึกอะไรมีอีกไหมไอ้งามไส้
Beauty and blades.
Champion of Newerth.
I will hit ground
แล้วเหมือนกัน ไม่กล้าเล่น
ฝั่งนู้นมันด่ากันแล้วอ่ะ
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ย
เฮ้ยมันด่ากันเองแล้วว่ะมันทะเลาะกันเองแล้วว่ะ
โอ้
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
Do you think you can handle me?
นี่ โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ด่ากันทั้งหมด เลย
It'll all be over soon. I have better things to
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันด่ากันเละเลยว่ะมันด่ากันเองก็
เฮ้ย
ทหารกล้าแห่งทัพราชัน
มึงก็ใจร้ายเนาะไอ้เหี้ย
จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ ดาบเดียวสิ้นสอง เทพแห่งสงครามจองหองพวกสามหาว
ไป อยู่ damage
เทพแห่งสงครามดาบง้าวธนูกูไม่หวั่น
เฮ้ยตัวเดียว ขอหน่อยไม่ได้เหรอวะ
เอาดิ
อ้าว
อ่า